จะแม่นชีวิตกูคือกี่ข้านแต่ว่า โอ้ยข้าน เบิดบ้านมีข้านกูนึกว่ามีข้านกูผู้เดียวข้านเบิดบ้าน
ไม่ได้ขี้เกียจนะเนี่ยลุกแล้วเนี่ยไปเล่นสิมาดิมาเร็วๆมาเล่น ไม่ได้ขี้เกียจเลย มาพี่ก็เจ้ามาเดี๋ยวเล่นเป็นเพื่อนมาลุกมาพูดเลยเลยเลยลุกมาเนี่ยเนี่ยผมหนูก็ทำเป็นหรอกเนี่ยให้ทำอย่างเงี้ย
สำหรับใครที่ต้องการซื้ออาหารหมาอาหารแมวทุกชนิดมีหลายแบรนด์ดังให้เลือกมากมาย มีทุกเกรดสั่งซื้อง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอน เพียงเท่านี้ท่านก็รอรับสินค้าอยู่หน้าบ้านได้เลย เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สั่งซื้อได้ที่ www.kjpetshop.com
มาเร็วๆมาเร็วๆมาเออเนี่ยมาเจอหนูในตัว top secret เนี่ยอ้าวพี่ก็เหนียวแทนที่ ก็เลยได้มาอยู่ใต้เก้าอี้แทนที่หนูไปอะนั่งต่อพัดลมตรงนี้ก็ได้ปะอุ้ยลงเรือน้อยลอยลมบรูมาถึงกองทนแล้วก็ขายหอยเอ้ยเสียงมันจะไม่มันดีจังวะเออพี่กระเจ้ามาเล่นไหมเล่นไหมลุกมาเร็วขี้เกียจอะไรขนาดนั้นลุกมา เอาอย่ากัดขาเว้ยเจ็บอ่ะนี่เร็วๆนี่มามาเล่นกับหนูหนูไม่เล่นแรงหรอกหนูรักจะตายเนี่ยแบบพี่ก็จ้าหนูก็ทำได้เห็นไหมนอน นอนแผ่ท้องเลยเห็นไหมเอาอย่าหันหลังหนีทำไมรังเกียจเหรอ
ไม่ได้รังเกียจดอกกูเกลียด โอ้จริงแล้วมาบุญบ้านกู
ไม่นั่งพัดลมก็ได้วะร้องเพลงเหมือนเดิมก็ได้เอ้ยลงเรือน้อยลอยลมแต่ละจัดจัดจัดมาถึงกองชนก็ขายโอ้ยทำไมเสียงดีจังเลยวะอืมเจ็บคอเสียงแหบเออเวลาร้องเพลงใส่พัดลมนี่มันแบบว่า รู้สึกว่าเสียงตัวเองดีเนาะแล้วมันฟินอะเดี๋ยวจะร้องให้ดูลมพัดจึงพัดจึงเอ้ยง่วงนอนพัดจึงง่วงนอนเลย สงสัยลมมันเย็นดีโพดโอ้โห
โอ้กูเลยรำคาญอีนี่เบ่งมันเว้าบ่เศร้าเลยเว้ย
มันรำคาญนะ มันก็พูดอยู่คนเดียวไม่มี ไม่มีใครเล่นด้วย หนูก็พูดอยู่คนเดียวสิถ้าพูดคนเดียวก็รำคาญก็ทนฟังไปเลยก็มีความสุขอะแล้วบางคนก็บอกว่า หนูบ้าแล้วจริงๆหนูไม่ได้บ้าหนูมีความสุขในแบบของหนู มาพี่ก็จ้ามาเล่นมา
อืมกูจิเล่นผู้เดียว
ก็เห็นหงายท้องอะ
เออ กูหงายท้องกูเล่นผู้เดียว กูบ่ต้องการเพี้ยน กูบ่ต้องการเพี้ยน กูบ่ต้องการหมู่เล่นหมู่กูมีหลายแล้วยีอย่ามาวุ่นวายออกไป
ยายพี่ก็จ้าไม่เล่นด้วยนี่พี่ก็จ้าไม่เล่นกับหนูอ่ะ
ไม่เล่นด้วยก็ไม่เล่นด้วยก็ไม่ต้องเล่นกับข้าวเจ้า
แล้วทำไมอ่ะ
ไปบอกพี่ FC ได้เจอกับข้าวสวยเอ้ยเจอกับข้าวคั่ว
อืมไม่อ่ะ ไม่มีใครเล่นด้วยงอนเอาไปดังที่เดิมมาร้องเพลงเหมือนเดิมมาเอ้ยลงเรือน้อยลอยลมเด็ดเด็ดเด็ดมาถึงกองชนก็ขายหอย มีตั้งไงเลยอะไรยายหัวเราะอะไรพอแล้วสิ
ไหนดู หนูที่ใครจะซื้อ
หนูอะร้องเพลงพอนะ บางคนน่ะหนู หนูหนูคิดว่าเอ้าเสียงอะไรอ่ะ
อ้า วงานใหญ่แล้วยาย
งานอะไรยายใหญ่ อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
กลัวไม่มีได้งานทำมั้ง
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่พูด
ลมลมลมพัดลมดี
เออเนี่ย เวลาเล่นกับใครก็ไม่มีใครเล่นด้วยพอถามใครก็ไม่มีใครตอบไม่มีใครพูดด้วย
เดี๋ยวยายอาบน้ำให้นะลูก
นอน
เรียบร้อยรับ
เดี๋ยวยายอาบน้ำให้นะ